เบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใด ไก่อบปี๊บเฮา โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง แหม เหลืองหุยๆ ครับผม พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับมื้อนี้ พามาเฮ็ดไก่อบปี๊บครับพี่น้อง เมนูแซ่บๆ กับแกล้มได้กับข้าวดีครับผม ยังลงมือหมักครับผม นี่เป็นกระเทียมพริกไทยครับผม ขาดรากผักชีเด้อพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกครับผม น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสครับผม นี่น้ำตาลครับ รสดีครับผม ผงชูรสจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือนิดนึงครับผม โอเคครับผม ขยำเลยครับอันนี้ เมนูแซ่บๆ กับแลงนี่ ไก่อบปี๊บ โอเคครับผม หมักไว้ข้าวครับ เดี๋ยวก็ลงมืออบกันครับผม มาครับพี่น้อง หมักได้ที่แล้ว ลงมืออบครับผมบัดนี้ ไก่ใส่ขวดเลยเด้อครับผม มาครับบัดนี้ ตั้งไฟครับผม ปี๊บงุ้มครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ มาพี่น้องบ่เนี่ย หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง มาเบิ่งกัน ว่าสิเป็นจั่งใด ไก่อบปี๊บเฮา
นั่น
โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องแหม
เหลืองอุยหุย
เหลืองอุยหุยครับผมพร้อมเสิร์ฟ มาครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ไม่จับดีๆเด้อ
ว้าย
มวยปุ๊กลงมันท่าเด้อ
เฮ้ ย เฮ้ย มันก็จัง นี่ พี่น้อง้
โอ ยหิวปีกเด้อตอนนี้นี่บอกเอิ้นหิวปีก้
นี่เปียวโอ ยนี่แหละน้อง
นี่บอกเอิ้นหิวปีก
เออนี่แหละ
โอ้นี่หิวปีก
โอ้ยสุดยอดเลยมาครับผมแซ่บๆน้องกัน มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไก่อบปี๊บแซ่บๆน้องกันครับผม
กินไก่สิเบิดนะครับ
<laughs> โอเคเห็นป่ะ นี่
ตีนก็มีเนี่ย
เออ อืม อืม สุดยอด
บางหันกองคัดของนะครับกินจนจะเบิดกองคัดของ มาเริ่มต้นใหม่
เดี๋ยว ถุงมาใส่กระดูกก่อน ล่างนี้เลย
ตาน่ะเขาเอิ้นหยังกับไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
หัวก็มีพร้อมนะครับเป็นหัวครับ
อืม
สุกดีเนาะ
อืม
ทุกตัวเลย ไก่หยังคือบ่มีหนัง
หลอกกินแต่หนัง เออเนาะไก่ก็ไม่หนังวะ
โอ้สุกดีเนาะ เออก็สุกดีเด้
โชคดี
ครับครับครับ
อืม โอ้ฟังนี่บอดเลยวะ
เออกินบางมื้อหั่นล่ะ
บ่ปอบ
ปอบลงปอบลงไก่
ลง <laughs> ดีแล้วมันกิน ไก่อบปี๊บสุดยอดครับผม โอเคครับ
เด็กน้อยก็กิน
เออเด็กน้อยก็แซ่บนำกันครับผม โอเคครับผมเลยขอบคุณครับสำหรับผู้ชม มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พ้อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ